ไหลกันมาคนละทิศ ไหลกันมาคนละทาง เชื่อมโยงจิตวิญญา
เป็นข่าวดีข่าวด่วนเลยนะ
ณ ประสานคุณงามความ
วันที่12วันอะไร12สิงหาคม วันแม่ เรารู้กันดีประเทศไทยเราตัวนี้วันแม่คือวันที่12สิงหาคม พวกเราจะได้มีจัดกิจกรรมพิเศษกันที่สวนลุมพินีเลย หนึ่ง จะมีตลาดอาริยะ โอ้โหว้าวเลยนะ ว่า ทันสมัยจังเลยว้าว หนึ่งจะมีตลาดอาริยะ สองจะมีโรงบุญมังสวิรัติ อันนี้ไม่ว้าวแล้ว ไม่ว้าวกันเนาะอันนี้มันทำไมเราโรงบุญไม่ว้าวได้ไงเพราะงั้นใครจะมาตั้งโรงบุญ แจ้งมาด่วน ชาวอโศกหรือไม่ชาวอโศกก็ตามประสงค์จะมาร่วมมือแจ้งมาได้ที่ ต้อยปลูกขวัญ จำไว้เบอร์โทรศัพท์คือ ต้อยปลูกขวัญโทรศัพท์ 086 559 6925 เอาให้ดีอีกทีหนึ่ง เบอร์โทรศัพท์ถึงคุณปลูกขวัญ ชื่อเล่นเขาชื่อต้อย ชื่อจริงเขาชื่อปลูกขวัญ โทรศัพท์ 086 559 6925 กิจกรรมพิเศษนี้มีเฉพาะวันที่12วันเดียวนะตลาดอริยะก็วันเดียว <laughs> ตลาดอริยะคืออะไร ตลาดอริยะคือเราจะเอาสินค้าที่จำเป็นที่สมควรที่มนุษย์พึงใช้ไม่ใช่สินค้าหรือว่าผลผลิตของฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยหรูหราฟู่ฟ้าไม่ใช่ เราจะมีสินค้าผลผลิตนี้ มาขายในราคา ต่ำกว่าทุนไม่ใช่เล่ห์เหลี่ยม ไม่ใช่เล่ห์เหลี่ยมเป็นเรื่องจริง เพราะงั้นไม่ได้เหมือนไอ้ที่ตลาดโลกเขาทุนนิยมเขาขาย คัด price นะเซลอะไรอย่างเงี้ยโอ้หลอกทั้งนั้นน่ะ ของเราไม่มี ของเราลดจริงๆเราทำมานานแล้วหลายสิบปีแล้ว30 กว่าปีแล้วตลาดอริยะของเราเนี่ย เราทำมาประจำ เดี๋ยวนี้ทำถี่ขึ้นในการพิเศษก็ทำอย่างเงี้ยก็ทำจะเป็นเรื่องปฏิบัติธรรมของเราด้วย ฝึกตนเองอย่างแท้จริง ไม่ได้มานั่งเล่นลิ้นนานๆทำทานทีไม่ใช่เราจะต้องทานให้ได้ตลอดเวลาเลย มีโอกาสเมื่อไรเอามีโอกาสเมื่อไรเอาวิ่งใส่เลยมีโอกาสเมื่อไรวิ่งใส่เลยเราอย่างนั้นจริงๆเราไปเจตนาที่จะละลดความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ สามารถที่จะช่วยกันไม่มีของเราก็ช่วยแรง นะอย่างนี้เป็นต้นเราช่วยกันได้นะช่วยกันทั้งแรงทั้งแรงงานทั้งเข้าของนะ เราก็เตรียมไปตอนนี้เราลงมือแล้วเราก็เตรียมงานมาช่วยกันเพราะชาวโศกทุกคนในประเทศไทยใครอยู่ในรูไหนก็ออกจากรูมานะ คือพูดให้มันแรงหน่อยสำหรับพวกเรา นะสำหรับพวกเรา เชื่อปลบนักนะสบายนี่ นะมุดอยู่ในรูนะ ออกมาช่วยกันนะตอนนี้เราต้องการร่วมความร่วมไม้ร่วมมือเรายิ่งน้อยเรายิ่งไม่คนไม่มากนะมาช่วยกันนะเพราะใครที่จะอยากมาร่วมช่วยกันและก็มาช่วยกันสร้างประชาธิปไตยก็เชิญนะยินดีจริงๆนะ welcome welcome นะไม่ใช่เวรกรรมนะ welcome นะ welcome ช่วยมากันนะ